ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาสอนการถ่ายทำแบบ YouCut นะคะ อันนี้ก็เป็นแอปของ TikTok นะคะ อันนี้เราก็ใช้ง่ายๆสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มนะคะ วันนี้ ก็ไปที่คำว่า Project นะคะ เราก็เลือกคลิปวิดีโอมา1คลิปนะคะ สมมติเป็นคลิปนี้นะคะ เลือกคลิปวิดีโอมา1คลิป เมื่อเลือกแล้วนะคะแอป YouCut ก็ มีฟังก์ชัน อันนี้เป็นตัดขอบนะคะ ก็คือตัดหัวตัดท้ายนะคะ เผื่อเวลาที่เราวิ่งไปกดนะคะแล้วก็ตัวกรองก็คือกรองสีนะคะ ให้แบบฟรุ้งฟริ้งนะคะ เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการเข้าออก แล้วก็อันนี้เป็นการใส่ตัวหนังสือนะคะ เราก็สามารถเลือกตัวหนังสือนะคะ อันนี้ก็สามารถเลือก ก็จะมีให้เลือกนะคะ ข้อความฉากก็จะเปลี่ยนสีได้นะคะ จะเป็นทึบหรือเป็นบางเป็นหนาก็ได้นะคะ เป็นเงาแบบนี้ก็ได้ หรือขอบนะคะ เป็นขอบตัวหนังสือนะคะ นี่ เงานะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ใส่ก็ปิดไปนะคะ เป็นเครื่องหมายบล็อกปิดไป แล้วก็สำหรับใครที่จะอัดเสียงเพิ่มนะคะ ก็สามารถไปที่คำว่าบันทึก สมมตินะคะเรียบร้อย อันนี้ก็สามารถใส่หรือติดปิดก็ได้นะคะ อันนี้ ไม่เอาก็ลบออกได้นะคะ โอเค ก็ลบไปที่ถังขยะแค่นั้นเองนะสำหรับใครที่แบบรีวิวกล้องหน้าก็สามารถกลับกล้องได้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถไล่ดูเลย ส่วนคลิปเนี่ยก็สามารถปิดเสียงคลิปได้ พื้นหลังสติกเกอร์นะคะต่างๆ สติกเกอร์เนี่ยเราสามารถหาตัวเลขนะคะได้ สมมุติว่าเราจะเอาคำว่านางฟ้าก็ได้นะคะ นางฟ้า เราก็ search นางฟ้า ก็จะมีนางฟ้าขึ้นมานะคะ ตัวเลขก็จะมีตัวเลขขึ้นมา อยากได้อะไรก็ search ดูได้นะคะ อันนี้สะดวกมาก หม้อ นะคะสมมติ นี่ก็จะเป็นเราก็สามารถใส่ฟึบ ตรงนี้นะคะ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกก็ได้ สมมติอยากจะใส่หม้อยาวๆก็ได้ หรือว่าจะใส่หม้อแบบสั้นๆก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถแทรกได้3อันนะคะ ระหว่างอันนะคะ มีสปอนบ๊อบนี่ก็คือมนุษย์สปอนบ๊อบ นะคะ อันนี้ฟึบ ก็สามารถที่จะใส่แทรกหรือว่าใส่ตัวหนังสือแทรกเข้าไปได้ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นการใช้YouCut นะคะ แล้วก็สมมุติว่าเราแบบสมมติช็อตนั้นเป็นช็อตเด็ดแล้วอยากพูดซ้ำๆก็สามารถทำเป็นคำว่าสำเนาได้ นะเท่านี้นะคะในการใช้แอป YouCut แล้วก็บันทึก ก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะใส่รายละเอียดเข้าไป ตอนนี้ก็ ไม่บันทึกนะคะ <laughs> ขออนุญาตไม่บันทึกโอเคก็แค่นี้ง่ายนิดเดียวเลยนะคะในการใช้แอป YouCut นะคะลองดูน้องๆน่าจะเก่งกว่าพี่ออบขวัญแน่ๆนะคะสวัสดีค่ะ